แม่เป็นเบบี้เท่า
ไม่ ตอนนี้น้องอยู่ไหนคะ
อยู่โลตัส
หนูมาซื้ออะไรคะ
ซื้อไอเต็ม PORJAI PAILIN FAMILY ติดตามชมนะคะเอาละ
ไปโลตัสไหมคะ Let's go เย้ เดี๋ยวทำท่าดีใจก่อน
แม่เป็นเบบี้เท่า
ไม่ ตอนนี้น้องอยู่ไหนคะ
นี่น้องอยู่โลตัส
หนูมาซื้ออะไรคะ
ซื้อไอเต็ม
จับมือด้วยค่ะ
แต่เป็นเบบี้เท่า
หู
หนูไม่ได้พูดซื้อ
อ๋อค่ะ
เห็นไม่ถึง ในโลตัสมีเนี่ย
ไม่รู้ไปดูก่อนไป เดินตรงไป
หนูไม่ได้เห็น
ของเล่นภาษาอังกฤษว่าไงคะ
ช่วย
ว้าว Turn right ค่ะ
บีบีมวย ไม่ใช่ มันเป็นตุ๊กตา
หนูจะเอาอะไรล่ะ ไหนเดินดูสิ
หนูอยากได้อันนี้
อันไหนคะ กี่บาท มีเงินเปล่า
ไม่มีอ่ะแม่
อันนี้อะไรอ่ะ
พิซซ่า
จะเอาอันไหน
เอาอันนี้ของผู้หญิง อันนี้ไม่เอาหรอกของผู้ชาย
ภาษาอังกฤษ อ่ะตอบคำถามแม่ให้ได้ก่อน มานี่ แล้วแม่จะเอาให้ น้องนั่งลง อันนี้คืออะไรคะ
คัพเค้ก
คัพเค้กมีสีอะไรบ้าง
สี purple
อะไรอีกนี่
blue
สี blue สีอะไรคะ
สี pink
สีอะไรคะ
สี white
สีอะไรคะ
สี pink
ไม่ข้างบนนี่
สี yellow
สี yellow สีอะไร
สี yellow
สีอะไร
สี purple
สีอะไร
สี pink
ตบมือหน่อยค่ะ เย้ เอาไหม
เอา
เอาอันไหนไปฝากน้อง เอาของเล่นไปฝากน้องไหม
ของนี่ ไหนเนาะ อันนี้เนาะ
โอ้ยมันอันใหญ่ไป มาทางนี้ มาทางนี้
อันไหนเนาะ
เอาไหนฝากเบบี
อันไหนของเบบีอ่ะ
นี่เอานี่ฝากเบบีไหม
ได้
เอาหยิบ
สีทัว
เอาฝากเบบีไป
สีทัว อะไรอ่ะ แบบนี้จะ
ไหนมีสีอะไรบ้าง บอกแม่สิ
สี purple แล้วก็ สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงคะ
green
green สีอะไรอีก
สี green green yellow orange red
ว้าว good girl
อันนี้ไม่เอาหรอก มันยาก
อ่ะบอกคนทุกคนว่าฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
กดหัวใจ
กดหัวใจ
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กด subscribe
ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย อันนี้คือตำนานของเล่นกี่ล้านวิวนะ2 ล้านวิว
ของผู้ชายเลย
โตแล้ว
ไม่มีแล้ว
พี่บุ๊กอยากได้อะไร
อยากได้อะไรใหญ่อยากได้ลิปบอลไหม
อ่ะถือไว้ให้ไพลินด้วย พี่มุก พี่มุกอยากได้อะไร จะเอาของกินหรือจะเอากล่องดินสอ
แม่
พี่มุกเอาของกิน
คะ
ขา
หนูอยากเอาไอติมกับของเล่น
โอ้
หนูอยากเอาไอติมกับของเล่นนะแม่
เออไป เดินไป
โอเค แม่มันเขาไม่มีนะ
ถือดีๆนะ กล่องขาดนะ เดี๋ยวกลับบ้านไปค่อยแกะนะคะ
อ๋อสวยมาก
ถือดีๆนะคะ
สวยจัง อุ้ยมาม่า
คนนี้สนใจแต่ของกินนะคะ
แม่ถือให้หน่อยนะ
อ้าวอยากได้ก็ถือเอง ถ้าแม่ถือให้แม่จะเอาไปเก็บ ถือเองได้ไหม โอเค
ของหนูนะ
อืม
ของแม่ มาม่า
ของใครคะ
ของหนูค่ะ
ทำไง ทำไงกับแม่ก่อน ถือดีๆ มองของตัวเองถือ โอเค มา เปลือง เปลือง